อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับพี่ใบทองอีกเช่นเคยนะคะ พี่ใบทองไม่สบายนะคะ ถ่ายท้องนะคะ เนื่องจากว่ากินดินนะคะ ไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พี่ใบทอง ไม่สบายนะครับผมไม่สบาย เพราะว่า กินดิน ไม่สบาย ก็เลย ถ่ายออกมามีแต่ดินเลยนะครับผม ถ่ายออกมามีแต่ดิน ก็เลยมีอาการซึม นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยทานอาหารนะครับ ไม่ค่อยกินอาหาร นะครับ ก็เหลือเยอะเลยนะครับ เอานี่ วันนี้ก็จะพาไป กินรากไม้ กินต้นไม้ กินเปลือกไม้นะครับผม ก็ไปผูกไว้กินในเปลือกไม้ให้เขา ผ่อนคลายบรรเทา ท้องของเขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับมา ถ่ายไปปลายไม่ได้
ขาก็ยังไม่หายเจ็บนะคะ อันนี้นะคะ นี่ถ่ายเขานะคะ
ผม นี่ก็ ทรุดตัวลงเลยนะครับ
เจ็บขาด้วย
เพราะว่าเป็นช้างที่ เป็นบ่อยมากเลยนะครับไม่สบายบ่อย ก็คือ อาจจะภูมิต้านทานของเขาไม่ค่อย แข็งแรงนะครับเพราะว่าเป็นช้างที่ เขาได้ แยกออกจากแม่ประมาณ 6-7 เดือนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้กินนมแม่ตั้งแต่เล็กเลยนะครับก็ภูมิต้านทานเวลากิน อาหาร อะไร ก็เขาก็จะ ถ่ายท้องง่ายนะครับผม เอาไหม อันนี้ก็คือ ยังเฝ้าดูอาการครับเพราะว่า เขาเป็นอย่างนี้ ตลอดเลยนะครับ มา เล่นมาตลอดเลยนะ มา มามา ท้องก็จะร้องนะครับท้องร้องครับ นี่ครับ
ถ่ายเขาก็กลิ่นไม่ค่อยไอ้นั่นนะ
ถ่ายเขาก็จะกลิ่นมีกลิ่นนะครับ
มีกลิ่นหน่อยใช่
ก็คือ
ไม่ปกติ
เขาจะถ่ายออกมาแต่มีแต่ดิน นี่ครับ
ผายลมก็บ่อยนะคะ ผายลมกลิ่นแรงมาก
ก็คือแบบ ภายในเขาไม่ค่อย แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ แต่ เลี้ยงช้างมาคือเชือกนี้แหละครับเลี้ยงยากที่สุด ก็คือมีบทเรียน มีความรู้ก็คือ เชือกนี้นะครับ สอนให้ผม รู้วิธีการ ดูแลช้างรักษา นะครับ ก็คือ มาเลยมา วันนี้ก็ผมก็จะเอาไปผูกป่านะครับ ไปกิน รากไม้ต้นไม้นะครับ ก็คือ เนื่องจากเขากินหญ้ากินอาหารที่ ร้อนๆไม่ได้นะครับ ก็จะกินรากไม้ใบไม้เปลือกไม้ พวก ต้นไม้ต่างๆนะครับ ที่ เขาจะทำให้ ร่างกายเขา ดีนะครับผม ถ้าได้กิน นะครับ เป็นอย่างนี้ก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับผม เราก็ไม่สบายใจนอนไม่หลับ เหมือนกันนะครับ เป็นห่วงเขานะครับผมกลัวเขาจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้นะครับ แต่ก็ เขาก็ยัง ละเริงอยู่ ยังมีอาการแบบ ไอละเริงอ๋อ
ขาที่เจ็บหายหรือยังคะ
ขาที่เจ็บนี่ก็คือ เวลา เดินในก้อนหินก็จะยังเจ็บอยู่นะครับ ถ้าเดิน ในพื้นเรียบๆนุ่มๆก็ไม่เจ็บนะครับ วันนี้ผมก็จะ พาไปกินน้ำ อาบน้ำ นี่ครับเขาก็จะหากินเครือนะครับ กินเครือผักก็เครือไม้นะครับ นี่ครับที่เขาชอบ ใบทองที่เขาชอบนะครับ วันนี้ก็พา น้องออมทองไปก่อนแล้วนะครับ ไปผูกข้างนอกก่อน
อันนี้ยอดตำลึงนะคะ
เขาชอบกินยอดตำลึงมากเลยครับช้างตัวนี้ ชอบกินเครือไม้ คนก็กินได้ครับผม <laughs> ช้างก็ยิ่งกินเลยนะครับ อันไหนที่ช้างกินได้นี่คนก็ต้องกินได้นะครับผม อันไหนที่ช้างกินได้นะ เขาก็กินคล้ายๆคนนะครับผม แต่เขากินเนื้อไม่ได้แค่นั้นแหละครับ เป็น ช้างที่กินพืช นะครับกินพืช ผัก นะครับ พวกผักพวกอะไรอย่างนี้นะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ ไอ้หนุ่ม ขนตายาวนะครับ ดูนะครับขนตา ยาวมากเลย ขนตานี่จะเอาไปถัก เป็นแหวนแล้วนะครับถ้ายาวกว่านี้เนี่ยยาวประมาณสัก คืบหนึ่งเนี่ยไปถักเป็นแหวนได้เลยนะครับขนตา ก็ แหวนขนตาช้างนะครับ ก็จะ อนาคตน่าจะมีนะครับแหวนขนตาช้างนะครับของแท้ 100% ของใบทองนะครับ วันนี้จะพาไป อาบน้ำ กินน้ำแล้วก็เตรียมตัวไป ผูกในป่านะครับ ไปให้เขาพักผ่อนเดินเล่นในป่ามา ได้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจ ด้วยนะครับผมช่องวิถีคนเลี้ยงช้าง ไทยแลนด์นะครับก็ อยากจะนำเสนอคลิป เกี่ยวกับการเป็นอยู่ของคนเลี้ยงช้างนะครับวิถีคนเลี้ยงช้าง วิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตคนเลี้ยงช้าง ก็ อยากให้ดูเล่าเรื่อง อยากให้ศึกษาดูนะครับก็ ผิดพลาดประการใดติชมได้นะครับผมติชมคอมเมนต์ ติชมมาได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ